ลงพื้นที่ที่ทวายโดยการร่วมมือกับนักธุรกิจท้องถิ่นในกาญจนบุรีนะครับ เพื่อไปดูโอกาสตอนนั้นเราตื่นเต้นมากว่าประเทศไทย บริษัทเอกชนของไทยได้รับสัมปทานจากรัฐบาลพม่าให้เป็นผู้พัฒนา ท่าเรือน้ำลึกที่ทวายนะครับ แล้วก็เราก็คาดหวังว่า ท่าเรือทวายจะเป็นท่าเรือสำคัญที่เชื่อมโยง ระหว่างประเทศไทย แล้วก็รวมทั้งเชื่อมโยงเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC เชื่อมโยงไปถึง เมียนมาเชื่อมโยงไปถึงเวียดนามนะครับแล้วก็กัมพูชาโดยการใช้ประโยชน์จากระเบียงเศรษฐกิจ EBEX หรือระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ด้วยนะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็เราก็ได้ลงพื้นที่ แต่เราไปดูจริงปุ๊บนะครับเราพบว่าการพัฒนาในรูปแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขาดการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่นะครับคนในพื้นที่ ผมได้มีโอกาสไปคุยกับนักธุรกิจทวายหลายหลายคนเราได้เกิดประชุมร่วมกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ เขาไม่ได้ตื่นเต้นกับการพัฒนาที่จะมีโรงกลั่นน้ำมัน
อืม
ไม่ได้อยากจะมี อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเขาสนใจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ
อ๋อ
เราก็ผมก็เห็นว่า ทวายนั้นเป็นพื้นที่ที่สวยงามในแง่ของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยว มีชายทะเลที่กว้างและก็ยาวสวยงามมากนะครับ มีวิถีชีวิตชุมชนที่งดงามนะครับจากชุมชนประมงที่มีการค้าขายมี รีสอร์ทโรงแรมขนาดเล็กที่น่าสนใจนะครับดังนั้น คนในทวายส่วนใหญ่ก็สนใจเรื่องการท่องเที่ยวซะมากกว่าที่จะพัฒนาไปสู่ การเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มุ่งเน้น เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับนี่คือสิ่งที่เราพบนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการเดินหน้าการพัฒนา ของโครงการท่าเรือทวายซึ่งบริษัทเอกชนไทยได้รับสัมปทานก็มี คืบหน้ามันเป็นครั้งเป็นคราวแต่ก็ถือว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ในการที่จะดึงนักลงทุนเข้าไปเพราะว่ามันเป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่มากนะครับใช้เงินเกือบ 200,000 กว่าล้านซึ่งผมคิดว่า ถ้าดูจากเราเองนะครับ เราเองก็ยังไม่พร้อมที่จะไปลงทุนถ้าพูดกันตามตรงนะครับเพราะว่าบริษัทเอกชนไทยที่ได้รับสัมปทานเป็นบริษัทก่อสร้างซึ่งอาจจะชำนาญในการสร้างถนนสร้างระบบการจัดการ สร้างบ้านสร้างถนนแต่ว่าไม่เชี่ยวชาญในแง่ของการลงทุนในการบริหารจัดการเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งต้องใช้ความสามารถมากนะครับ ในแง่ของการเชื่อมโยงนักลงทุนในการส่งเสริมการลงทุน ในการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนามิติของการพัฒนาที่ต้อง เข้าใจถึง ความต้องการของคนในท้องถิ่นด้วยนะครับตรง